สวัสดีครับ มาพบกับ MG3 นะฮะ 1.5D ครับ ปี 2016 นะฮะคันนี้ราคาเราขายแค่ 158,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีเงินดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 ครับ 7 ปีรถสวยบริบางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับมาพร้อมแม็กแต่งขอบ 15 ครับรอๆนะครับ ตัวรถเป็นสีเหลืองราคาดำนะครับ ปลายท่อซิ่งนะครับ สายซิ่งอีโก้คาร์นี่ไม่ควรพลาดครับ ผ่อนสบายๆครับ 3,000 ผ่อน ราคาเท่ามอเตอร์ไซค์รถเวฟเลยครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ สีสันสวยงามรอบคันนะครับ ภายในก็สวยๆครับ เบาะผ้านะครับพวงมาลัยมัลติวิทยุเดิมโรงงานนะครับ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061_4432829 ครับ มี warranty หลังการขายครับ รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ครับผม